สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi นะอยู่กับเกม The Ragnarok กันเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสบายๆนะ Content ก็คือวันๆหนึ่งเนี่ย Nonnoi ทำอะไรบ้างนะครับ ก็ login ตอนเช้าเข้ามาก็มาเก็บ อี เอ็กซ์ พี ที่หอคอยก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันเต็มเนาะแล้วก็ผมมักจะเลือกลง Daily Dungeon ก่อนเนาะเพราะว่าช่วงไม่งั้นมันมันจะเกิน หก ครั้งนะครับ ก็ลงให้หมดเลยเนาะวันถัดไปมันก็จะรีมาพอดี ระหว่างที่ลง dungeon ก็มาซื้อของในร้านค้าครับ ผมใช้อ่าห้า ruby นะครับ เอาเงิน ห้าหมื่นเนาะแล้วก็ Valkyrie Blessing สองแสนห้าหมื่นนะครับ ใบชุบเนี่ยแล้วแต่สถานการณ์นะ ก็ซื้อเก็บไว้ได้เนาะแล้วก็ที่ร้านค้าเซนีจะซื้อตัวเพชร Skill Fruit สองแสนห้าหมื่นเนาะแล้วก็ Red Shield อันนี้เอาไป craft หมูปิ้งบวก crit damage นะครับอ่า Daily Dungeon ให้อะไรก็จะให้ตัว Mid Coin นะ Mid Coin เนี่ยก็จะเอาไปสะสมซื้อเซต Black Wing นะหลักๆนะครับอ่าทีนี้นอกจากนี้ก็มารับรางวัลเอ่อ พาสรายเดือนเนาะก็สำหรับใครที่เติมพาสก็ต้องมารับด้วยนะครับอ่ะก็ฟาร์มให้ครบครับ เราก็จะได้ของสีเหลืองก็ย่อยทิ้งครับ ถ้าโชคดีก็จะได้ออฟใช้งานด้วยเนาะอ่ะทีนี้ถัดไปเป็น Dungeon Elite ผมมักจะใช้ ruby ร้อยถึงร้อยห้าสิบ ruby รีดันนะครับ เพื่อให้ลงได้มากขึ้น ปกติมันจะลงได้แค่สองครั้งเนาะเอ่อในดันของตัวบอสอมราเนี่ย ซึ่งมันตีเป็นธาตุผีดิบเนาะการ์ดแม่มดเนี่ยก็จะใช้ได้ผลดีมากๆนะครับผีดิบตีแม่มดเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเนาะอ่าทีนี้เนี่ยถ้าเราลงชั้นสูงๆได้เนี่ยเราก็จะรีออฟได้หลายครั้งนะครับเนาะออฟที่เน้นก็จะเป็นพวก crit damage นะอันนี้ crit damage สีม่วงนี่ขายได้เนาะหรือจะใช้ก็ได้นะครับ crit resistance นะอ่า critical นะหรืออื่นๆนะก็ตามที่เพื่อนๆอยากได้หรือว่าตามที่ตลาดต้องการเนาะอ่าทีนี้ใน dungeon team เนี่ยมันก็จะรีทุกวันจันทร์กับวันศุกร์ก็อย่าลืมมาลงด้วยนะครับ ได้ มิดคอยเบิ่มๆเนาะแล้วก็อุปกรณ์อีกประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีทั้งเลเวล ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ นะ ก็ถ้าออฟสวยก็เอาขายลงตลาด ถ้าออฟไม่สวยก็ย่อยทิ้งนะครับอ่าถัดไปก็เป็นเรื่องของ Quest Frame ทำ Quest Frame ต่อเนาะอันนี้ผม Quest Frame Level เก้า แล้วนะครับ ก็รับทุกทุกเมืองเลยนะ เมืองไหนมี quest ทอง quest ม่วงเอาหมดนะครับอ่าของในร้านค้า Quest Frame ที่สำคัญก็ของพอนเทล่าก็จะมีเงินเนาะ หนึ่ง เอ็ม เนาะแล้วก็มาที่เมืองอิสรูดเป็นใบ Lock Off นะครับเนาะพายอนกิฟเฟนไม่ค่อยมีอะไร ไฮไลท์อยู่ที่การ์ดเทมการ์ดเทมเนี่ยซื้อเพจ อี เอ็กซ์ พี Book ทุกวันนะครับการ์ด All in one B เนี่ยก็แล้วแต่นะ ถ้ารวยก็ซื้อได้นะครับ แล้วก็หินกันแตก สอง เม็ดทุกสัปดาห์นะครับอ่าถัดไปก็จะเริ่มทำตัว quest Bounty นะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีอะไรที่มันเป็นจุดแดงๆก็คลิกเก็บให้หมดครับเนาะก็มาทำตัวอ่าหอคอย Trial นะครับเอ่อลง ห้า ครั้งต่อวันนะ ผมเลือกที่จะย่อยทิ้งหมดเลย เพราะว่าเราจะใช้แต่ตัวอ่ Shadow สีทองเท่านั้นนะครับ Shadow ทองเนี่ยเวลาอัพก็เลือกเอ่อ status พื้นฐานที่ตรงนะค่อยขึ้นนะครับ หรือไม่ก็เป็น status สุ่มที่ตรงกับที่เราต้องการค่อยขึ้นเช่นกันเนาะอ่ะต่อไปนะครับก็ดูเวลาครับประมาณเก้าโมงครึ่งไม่เกินนี้นะก็ลงดันสัตว์เลี้ยงครับเนาะดันสัตว์เลี้ยงใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ก็เราจะได้เตรียมลงตี World Boss ได้ทันนะครับ พยายามดูเเวลาที่มันไม่ทับกับกิจกรรมเนาะก็หาเวลามาลงครับดันสัตว์เลี้ยงเอ่อก็ดันสัตว์เลี้ยงเนี่ยในผมแนะนำว่าพายอนหนึ่งจะดีสุดนะ map เล็กมอนเยอะนะครับ เนาะก็ กล่องเนี่ยก็กล่องที่ได้จากดันสัตว์เลี้ยงก็เอามาเปิดอัพ เลเวล สัตว์เลี้ยงต่อได้เนาะอ่ะทีนี้มาถึง World Boss ครับเริ่มกิจกรรมแรกของเกมนะก็คือตอน สิบโมงครึ่งนะครับก็ ถ้าใครยังอัพเฟรย่าไม่เต็มนะ artifact ก็มาลงด้วยเนาะถ้าใครเต็มแล้วก็เอาแค่ไปแจ๊บอสทีนึงก็พอนะครับอ่าระหว่างนี้ก็มาลงตัว Hunting Paradise นะครับ ผมเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วเนาะก็ทำอย่างไรให้ทำเวลาได้ดีนะครับอ่ามาช่วง สิบเอ็ดโมงเนาะ Battle Brawl ครับยกพวกตีกันเนาะก็เก็บ แต้มตัว ตราได้ห้าสิบแต้มห้าสิบแต้มก็พอแล้วนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของสงครามรุ่งอรุณแล้วก็ เอ็ม วี พี Paradise นะเพื่อนๆก็หาเวลาลงแล้วกันในส่วนของสงครามรุ่งอรุณเนี่ยถ้ารูนฟ้าเลเวลห้าแล้วจะไม่ลงก็ได้นะครับเพราะว่าหลังจากนี้มันจะใช้เวลาและทรัพยากรเยอะในการอัพเนาะ อ่าแล้วก็ช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับก็พยายามมองหาอ่าเขาเรียกว่า Demon War ถ้าบอสว่างก็แวะมาตีเนาะช่วงบ่ายๆเนี่ยคนคนทำงานก็ไม่ค่อยมาตีกันนะเราก็แอบมาตีได้นะช่วงเช้าเนี่ยคนจะแย่งกันเยอะนะครับไม่แนะนำนะถ้าตัวละครไม่โหดหรือว่าไม่ได้คิดจะแย่งคนอื่นเขานะครับมาช่วงบ่ายครับสบายๆมากกว่า เนาะแล้วก็ถ้าตีไม่ไหวหาเพื่อนมาช่วยตีหรือหาเพื่อนมาช่วยป้องกันด้วยนะครับอ่าทีนี้มาช่วงบ่ายสองผมก็จะลง เอ็ม วี พี Paradise นะครับอันนี้ลืมอัดเนาะก็อ่า เอ็ม วี พี Paradise เนี่ยก็ลงได้ค่าบอสได้หกตัวต่อวันนะครับก็จะได้พวกเศษ all in one เยอะเลยเนาะอ่าต่อมาก็ไปที่เอ่อ Spiral Realm ครับอ่าถ้าเป็นตัว damage เนี่ยก็รอบอสตัวท้ายๆหน่อยนะบอสตัวแรกๆให้เพื่อนๆคนอื่นช่วยตีไปก่อนนะครับเพราะว่าจังหวะเปลี่ยนถ่ายบอสเนี่ยมันจะ delay ห้าวิ damage เราจะหายไปเยอะเนาะก็เลือกบอสที่เราอ่าตีได้นานๆดีกว่านะครับอ่ะโอเคถัดไปก็มาถึงช่วง skip มาเลยนะมาช่วงหนึ่งทุ่มนะก็จะเป็นดันกิวนะถ้าคนไหน มีบ้านกิวก็ลงดันกิวตอนหนึ่งทุ่มนะครับ ถ้าใครไม่มีก็มารอตอนทุ่มสิบเจ็ดนาทีครับ จะเป็นกิจอาหารกิวนะ ตี Mimic แล้วก็ตีบอสเอสกานะครับ ก็จะได้เงินแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี พอสมควรเนาะ หลังจากนี้ก็จะส่งไปที่ live stream ในการสู้ของ guild war ข้ามเซิร์ฟนะครับหากชื่นชอบอย่างไรก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ